ข้าวเหนียวนาปีนะครับลำต้นเตี้ยแต่กอได้ดีนะครับ แล้วก็ผลผลิตสูงนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเรานะครับผมนี่เนาะนั่นก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมทุกแพลตฟอร์มนะครับที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตร แชนแนล นะครับมาพบพี่พบน้อง คือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับแดดแดดแน่จักหน่อยนะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ กับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับที่มีลักษณะต้นเตี้ย ลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดี ที่สำคัญก็คือมีผลผลิตที่สูงนะครับ มากกว่าหนึ่งตันหรือว่ามากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่และก็ที่สำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งนะครับเม็ดใหญ่เม็ดยาวมีลักษณะเหนียวนุ่มนะครับและก็มีกลิ่นหอมครับผมซึ่งลักษณะที่ผมบอกมานะครับนั่นก็คือข้าวเหนียวที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับผมและก็ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ของเฮานะครับถ้าต้นตำรับ อีกหนึ่งแปลงของเฮานะครับผมซึ่งเป็นแปลงเครือข่ายของแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับพิกัดนี่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับไปเบิ่งกันเลยครับผม พบกับเจ้าของแปลงครับผมสวัสดีครับไอ้ดมครับผมนี่ไอ้ดมตัวจริงเสียงจริงนะครับของเฮาเนาะ
ครับสวัสดีครับ
เห็นในหลายคลิปที่ผ่านมานะครับสำหรับแปลงนี้ ที่แฮปปี้ร้อยเอ็ดของเรานะครับไอ้ดมนะครับหลังจากเขาไปเบิ่งไม้หลายแปลงแล้วก็แปลงนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมา แปลงเขาสายพันธุ์นี่มีชื่อวางใดเกาะ
เป็นข้าวเหนียวนาปีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์
ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับบางคนจำบ่ค่อยถนัดปานใด
อืมชื่อยาว
ข้าวเหนียวหอมบริสุทธิ์ว่าซั่นว่า เออเอาซื้อใกล้เคียงกันข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์หรือข้าวเหนียวหอมบริสุทธิ์ก็ได้เด้อนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าจำซื้อยากเนาะเอา อยากสิสอบถามไอ้ดมว่า ปกติเจ้าใส่ข้าวหอมสยามกับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นี่ในพื้นที่นี่ทั้งเบิดนี่บ่น้อยเลยนี่ประมาณจักไร่ไอ้ดม
อยู่นี่หกไร่ครับ
ทั้งหมดหกไร่ปกติเจ้าใส่หอมสยามกับข้าวหอมวิสุทธิ์นี่อย่างละครึ่ง
แม่นครับ
บัดนี้เจ้าคือใส่ข้าวหอมวิสุทธิ์เบิดบัดนี้
ติดใจผลผลิตครับ
ติดใจผลผลิต
ได้มากกว่าหนึ่งตัน
อ่า ได้มากกว่าหนึ่งตันเอาพี่น้องครับมาฟังเล่า
แล้วก็ กินแซ่บเหนียวนุ่มอ่อนบ่แพ้กอขอหกเลยครับ
อืม อืมโอ้ครับ
ก็
คือเมื่อกี้เจ้ามาจากแปลงของข้าวเจ้า
แม่น
เจ้าบอกว่าหอมสยามมันเถอะยอดเยี่ยมเลยข้าวเจ้าแต่ว่าข้าวเหนียวก็คือสายพันธุ์นี้
แม่น แม่นครับติดใจเลย
อ่าติดใจ ประการแรกคือเจ้าใส่สายพันธุ์นี้แล้วก็เจ้าก็บอกว่าเจ้าติดใจติดใจเพราะยังเกาะ
ได้ผลผลิตหลาย
ผลผลิตหลายนี่ก็คือเท่าไหร่มากกว่าหนึ่งตัน
มากกว่าหนึ่งตันต่อไร่แน่นอน
เออซึ่งกคหกได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ถึงแม้ว่าสิงามไปไหนก็บ่ได้วันเถาะสำหรับ
ครับมีแต่มันสิล่มงามหลาย
มีแต่มันสิล่ม
<laughs> เหนียวนุ่ม
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เจ้าประทับใจคือหยัง
คือ
กิน
รสชาติ
รสชาติ
รสชาติบ่แพ้กอของหกเลยครับเหนียวนุ่มหอม
บ่บ่แพ้กคหกคือกินแซ่บ
กินแซ่บเลย
ลักษณะหอมนุ่ม
หอมนุ่มหนึ่งย่างมาเช้ามื้อแลงบ่ต้องอุ่นก็กินได้ครับเหนียว
ก็กินได้คือกันโอ้ก็กินได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นข้าวที่อ่อนนะครับเนาะ
เป็นข้าวอ่อนครับ ครับ
ไม่แพ้กคหกเลย
ครับ แล้วก็ต้นบ่สูง
อืม เราก็ต้นบ่สูง
บ่มีลม
บ่มีลมบ่มีลมเลยติ
ครับ แล้วก็มักอีกอย่างหนึ่งคือ
คือ
เกี่ยวหลังกขหกสิบมือ
เกี่ยวหลังกคหกนั่นก็แสดงว่าเป็นข้าวงันจักหน่อย
แม่นครับ เป็นข้าวงั้นบ่ต้องญาติรถเกี่ยวผู้ใดเลย
บ่ต้องญาติรถเกี่ยวผู้ใด
อืม
เอ่อหมายเข้ามาหลังจากที่เขาเกี่ยวกคหกไปแล้วมะลิลอยหาไปแล้วอันต่ออันนี้ท้ายสุดแต่ว่ากระท้ายบ่หลาย
แม่น ก็ยัง แม่นครับ
เออเออ
ยัง
ประมาณประมาณเดือนไหนอ้าย
ประมาณปลายเดือนพฤศจิกาครับ
ปลายเดือนพฤศจิกาซึ่งปกติแล้วนี่เวลาเขาเกี่ยวข้าวบ่ว่ากขหกหรือว่ามะลิลอยหานี่ก็ประมาณกลางเดือนพฤศจิกา
แม่นครับ
แต่ว่านี่ประมาณปลายเดือน
ปลายเดือนครับ
อืมมันกับมันก็ดีตอน
ครับดีบ่ได้ญาติรถเกี่ยวผู้ใด
ได้การเลย บ่ได้ญาติรถเกี่ยวครับพี่น้องครับเป็นผลพลอยได้เด้อ
พี่น้องกำลังญาติรถเกี่ยวกันเขาสิล่มสิหยังเฮาก็บ่ได้ต้องญาติเพราะว่าเฮาเกี่ยวหลังเขา
นะครับ เออเออ เออ เออเออ
ยังยืนต้นท่าเขียวอยู่เลย
เออดีดีเป็นผลดีเนาะเออเออเอานี่คือรายละเอียดนะครับผลงานของเอ่อนี่คือลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์เอาบัดนี้อยากสิสอบถามเจ้าว่าในหกไร่นี่
เขาเกี่ยว
เจ้าดำหรือเจ้าว่านเอานี่
เป็นหน้าดำมือครับ
เป็นหน้าดำมือเอา
ครับดำมือ
ดำสองสามขีดมาแตกกอดีแท้เบิ้งนี่พี่น้องครับนี่
ขีดสองขีด ครับ แต่กอดี
อ๋อเบิ้งนี่เป็นเบิ้งนี่ครับ
กอหนึ่งเป็นยี่สิบแหละ
เบิ้งนี่ โอ้เบิ้งนี่เบิ้งนี่เบิ้งลักษณะใบท่นใบท่งสั้นสังลางอยู่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ ตาสอนให้เนาะบัดนี้ขั้นตอนตอนนี้คือหยังเจ้าว่านปุ๋ยไปนี่
เพิ่งว่านไปหมู่บ้านเลยครับ
ว่านว่านปุ๋ยหมายถึงว่าปุ๋ยหมากเจ้าเพิ่งว่านไปว่านมันเถอะ
ปุ๋ยหมากปุ๋ยรับตวง
อื
ครับเพิ่งว่านไปหมู่บ้านนี่
มอืมอืมอืมเอาซึ่ง หลังจากนั้นเฮาก็สิมาติดตามกันเนาะไอ้โดมว่า
ครับ
ความคืบหน้าต่างๆสิเป็นจังไดเดี๋ยวสิเที่ยวมาหาเจ้าเรื่อยๆมาจอบเรื่อยมันเถอะบ่ว่าสิเป็นข้าวหอมสยามที่อยู่นาโคกนาดินทรายของเจ้า และก็อยู่ที่นี่ก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์เนาะเจ้ามิตรเอาอันอันชั้นเลิศตัวอันอันดับหนึ่งตัวมาเฮ็ดเนาะ
อืมแม่นครับ อยากจะหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวนาเฮา
อ่า เออซึ่งปีหนังสิมีแปลกใหม่ก็นี่อีก
แม่นครับ
เออพี่น้องป้องไปอาปากสวอยู่เพิ่นปกติใส่กคหกก็มาลีลอยหาเพิ่นงงเลยเนี่ยข้าวหอมขาวบริสุทธิ์มาจะใส่เองสินะ
แม่น เออ เออ
หอมสยามมาใส่อีกเนี่ยเนาะ
เออ
บัดนี้พอแต่เฮาเห็นแล้วมันได้ดีเนาะไอ้เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับแล้วก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับในการติดตามแฮปปี้การเกษตร แชนแนล นะครับสำหรับแปลงนี้ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ต้นแบบอีกหนึ่งแปลงของเรานะครับจากแฮปปี้การเกษตรนะครับผมเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ครับผมเริ่มต้นนะครับของการสั่งจองพันธุ์ข้าวได้แล้วนะครับผม ของไอ้ดมนี่เรามีอยู่หกไร่พ่อแม่พี่น้องป้องปลายเนี่ยครับที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่มาญาติกันว่าสันตอนเกี่ยวเนาะไอ้เนาะและก็นอกจากนั้นพ่อแม่พี่น้องสั่งจองกันเข้ามานะครับเจ้าเบิ้งเขาเล่าเนี่ย บ่มีหญ้าพ่อเส้นเบิ้งครับพี่น้องครับเป็นตาสอนให้เป็นหน้าดำมือเอาจ้อยมันเถอะเอา จังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสามหมายเลขโทรศัพท์ครับสั่งจองโดยด่วนครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมกับไอ้ดมนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องปอไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวครับว่าสวัสดีครับพี่น้องครับไอ้ดมครับสวัสดีครับผมข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ครับผม